Tech on Time สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ถึงเวลาสำหรับ Tech on Time ครับ ตรงเวลาตรงประเด็นกับทุกเรื่องราวบนโลกเทคโนโลยี คราวที่แล้วนะครับผมได้พาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับหุ่นยนต์ที่ทำความสะอาดกระจกกันไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเจ้าหุ่นยนต์ตัวนั้นนั้นยังต้องพัฒนาต่อยอดกันไปอีกสักพักใหญ่ แต่วันนี้นะครับผมมีหุ่นยนต์ที่น่าสนใจไม่แพ้กันทำงานได้ทั้งในโรงแรมและร้านอาหารครับ ติดตามชมได้เลยครับ หุ่นยนต์ตัวแรกนี้ชื่อว่า Botlr ครับ เป็นหุ่นยนต์พ่อบ้าน ซึ่งใช้ใน Aloft Hotels ในเครือของ Starwood Hotels and Resorts ครับ ซึ่งก็จะเคลื่อนที่ไปมาได้เองภายในโรงแรม หากว่าแขกที่เข้ามาพักต้องการผ้าเช็ดตัว สบู่ แชมพูเพิ่มเติม พนักงานก็เพียงแค่กดหมายเลขห้องให้กับ Botlr แล้วก็โหลดของใส่หุ่นยนต์ จากนั้นหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับจะเคลื่อนที่ไปยังห้องปลายทางด้วยอัตโนมัติ เบื้องหลังการเดินทางดังกล่าวนั้น ก็เป็นหน้าที่ของสารพัดเซ็นเซอร์ และการเชื่อมต่อระบบผ่าน Wi-Fi และ สี่จี พร้อมกับการทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์ระบบของโรงแรม และซอฟต์แวร์ของลิฟต์โดยสาร หากทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ปีหน้านะครับ จะมีการติดตั้งหุ่นยนต์ Botlr กว่าร้อยตัวในโรงแรมทั่วโลก ส่วนหุ่นยนต์อีกชุดก็มาจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆ คนนั้นคงจะเคยเห็นในบ้านเราพอสมควรแล้วครับ แต่ของจีนครับเขาจะเป็นหุ่นยนต์ทำอาหารได้ด้วยนะฮะ ร้านอาหารจีนร้านนี้ใช้หุ่นยนต์ต้อนรับอยู่ สอง ตัว แล้วก็จะมีหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารอีก สี่ ตัว คอยให้บริการลูกค้า ส่วนมาดูในครัวครับ จะมีหุ่นยนต์ตัวใหญ่อีก สาม ตัว ที่ทำหน้าที่ปรุงอาหารโดยเฉพาะ หุ่นยนต์เหล่านี้นะครับสามารถเข้าใจประโยคสนทนาทั่วไปในชีวิตประจำวันได้ราว สี่สิบ ประโยค ใช้เวลาชาร์จไฟประมาณ สอง ชั่วโมง และก็สามารถให้บริการต่อเนื่องได้ถึง ห้า ชั่วโมง มีต้นทุนในการพัฒนาประมาณ สองแสน บาทครับ เจ้าของร้านเขาบอกว่าอะไรไหมฮะ เขาบอกว่าค่าแรงที่สูงขึ้นในประเทศจีนนะครับทำให้การนำหุ่นยนต์มาใช้นั้นเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เนื่องจากว่าพอใช้ครบ หนึ่ง ปีนะครับก็จะคุ้มทุน หลังจากนั้นครับก็คือกำไรล้วนๆ ที่สำคัญนะครับหุ่นยนต์เหล่านี้นั้นไม่มีเจ็บป่วย ไม่มีลากิจ ไม่มีหงุดหงิด ไม่มีคอร์รัปชันและทำงานได้ตลอดเวลานะครับ โดยไม่ต้องจ่าย โอ ที ด้วย แล้วกลับมากระตุ้นหัวใจเทคโนโลยีกับผมได้ใหม่กับ Tech on Time ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อีซูซุดีแม็กซ์ซุปเปอร์ไดไลท์
ใครก็ซื้อได้
ซื้อง่าย
นิดเดียว ดาวนิดเดียว
ผ่อนนิดเดียว
ดอกเบี้ยนิดเดียว
ไฟแนนซ์พิเศษพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งวันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้อีซูซุดีแม็กซ์ซุปเปอร์ไดไลท์
Tech on Time.